มาอีกรอบค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้UK ค่ะทุกคน ใส่ชุดเก่าค่ะ เพราะว่าวิไลเฮ็ดคลิปครั้งที่แล้วเนาะค่ะ คลิปล่าสุดนี่ล่ะ เฮ็ดเสร็จแล้วก็วิไลก็มาต่อด้วยการตำส้มตำค่ะทุกคน เดี๋ยวมื้ออื่นไปทำงาน เดี๋ยววิไลสิบ่มีเวลาทำคลิปค่ะ Wilaiguyก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปจักหน่อยค่ะ นั่นแหละค่ะ มื้อนี้ก็บ่วิดตำส้มตำอีกค่ะ โอ้ย นึกว่าแต่สิบ่มีเมล็ดนะคะ เพราะว่าตอนตำไปครั้งแรกนี่หน่วยนี่คือจะบ่มีเมล็ด ตอนนี้เมล็ดร่วงลงหลายเลย นึกว่าแต่บ่มี Wilaiguyกินข้าวไปแล้วค่ะ อยู่บ้านก็จะมีเวลากินหน่อยนะคะ Wilaiguyก็ซื้อน้ำพริกเนาะ จากคลิปก่อนๆ วิไลกินกับน้ำพริกค่ะ ซื้อน้ำพริกมาจากหมู่เสร็จแล้วก็หมู่ก็ให้น้ำพริกปลาทูนมานำ แต่วิไลชอบน้ำพริกหมูสับค่ะ น้ำพริกหมูสับจะบ่ค่อยเผ็ดปานใด วิไลกินเผ็ดบ่ค่อยได้ค่ะ กินเผ็ดได้แต่ว่าจะไม่เผ็ดหนักนะคะทุกคน เดี๋ยวสิว่าดัดจริตอีกแล้วเนาะ กินได้แต่ว่าต้องไม่เผ็ดมากนะคะ ถ้าเผ็ดส่ำใดส่ำหนึ่งโอเคอยู่ พอกินได้ แต่ว่าคันรสจัดๆมากๆนะ เผ็ดมากๆ วิไลกินบ่ค่อยได้ นั่นแหละ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็บ่มีหยังหลายค่ะ วันหยุดก็จะวนเวียนอยู่จั่งซี้แหละค่ะ บ่มีเวลาออกไปไสสองมื้อนี้ บอกถึงว่าบ่มีเวลาบ่ การที่เฮาแบ่งเวลา ถ้าเฮาบ่แบ่งเวลา มันก็จะเป็นเหมือนว่าเฮาบ่มีเวลาเฮ็ดนั่น บ่มีเวลาเฮ็ดนี่เนาะค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเฮาแบ่งเวลา เดี๋ยวเฮาซักผ้าเด้อ รีดผ้าเด้อ ทำงานบ้าน ล้างจงล้างจานเสร็จแล้ว มานั่งเฮ็ดคลิปนะ แล้วก็มีเวลาเดี๋ยวออกไปจักหน่อย ไปข้างนอก ไปเปิดหูเปิดตาแหน่ แล้วก็กลับมาบ้าน มันก็มีเวลาค่ะ แต่บางเทื่อมันรู้สึกว่าเหนื่อยค่ะ วิไลตื่นขึ้นมา วิไลก็ทำซักผ้า ซักผ้าไปสองสามรอบได้ค่ะทุกคน ซักผ้าไปได้สองสามรอบเสร็จแล้วก็วิไลก็รีดผ้า รีดผ้าเสร็จแล้วก็เก็บนั่นเก็บนี่ ดูดฝุ่นแหน่จักหน่อย ก็เลยมีเวลามาทำคลิปค่ะ คันว่าสิบ่เฮ็ดคลิปเลยก็เดี๋ยวมันเหรียญบ่ขึ้นค่ะทุกคน เพราะเฮาบ่ได้เป็นคนดัง คลิปก็จะแบบว่าเฮาต้องลงคลิปทุกมื้อ ทุกวันยิ่งดีนะคะ คันมีคลิปลงเนาะ นี่แหละบางคนจะแนมคนในแบบว่าโอ้ยของเขามีโอกาสเขามีเงินมีทองบ่แม่นดอกค่ะครั้งแรก Wilaiguyบ่ได้ครั้งแรกที่ Wilaiguyเฮ็ด YouTube แล้ว Wilaiguyเว้าสู่กันฟัง Wilaiguyผ่านจุดในที่ยากลำบากมากผ่านจุดหน้าที่แบบว่าตกอับว่าง่ายซะคือตกอับโดนคนดูถูกนู่นนี่นั่นสารพัดเลยค่ะเพราะว่า Wilaiguyได้สามีบ่รวยสามีบ่รวยแล้วยังบ่พอ แบบคนเฮาก็ต้องเข้าใจแหละว่าการมีสามีคนต่างชาติมันก็ต้องร่ำรวยกันทุกคนเนาะขึ้นชื่อว่าฝรั่งอุ๊ยฝรั่งขี้นกฝรั่งตกอับฝรั่งนู่นนี่นั่นฝรั่งเขาก็คือกันกันทุกคนแต่เฮาไปเปลี่ยนความคิดคนไม่ได้ค่ะแล้วแต่คนจะคิดแล้วแต่คนสิคิดไปเลยค่ะแต่สำหรับตัว Wilaiguyเนาะ Wilaiguyไม่สนใจค่ะมันมีอยู่แบบนิดๆแน่นะคะในความคิดเฮาเพราะบางเทื่อนี่คันเฮาได้ยินมาดูๆๆๆเฮาต้องมีแน่แหละความคิดที่ว่า น้อยแหน่จักหน่อยเพราะเฮา ได้สามีบ่รวยแต่บ่เป็นหยังค่ะทุกคนเฮาก็ต้องสู้ค่ะที่สู้เนี่ยบ่แม่นสู้เพราะคำปากคนได้สู้เพราะชีวิตให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นค่ะนั่นแหละคือ Wilaiguyพยายามสู้บางคนจะคันติดตาม Wilaiguyก็จะเห็นว่าตั้งแต่ต้น Wilaiguyเป็นจังได๋ Wilaiguyมาเว้านำเสนอบางเทื่อก็เก้อๆกะๆเว้าก็บ่ค่อยเป็นมาใหม่ๆก็ลำบากค่ะทุกคนมาก็มานึกว่าแต่ก็คือคิดคือกันกับคนอื่นเขาแหละค่ะคิดว่าตัวเองคือสิบ่ได้เจออีหยังแบบนี้นะก็เสียใจบ่ได้เสียใจนะคะมันเฮ็ดให้ Wilaiguyเก่งขึ้นค่ะเฮ็ดให้ Wilaiguyมีความสามารถขึ้นเฮ็ดให้ Wilaiguyรู้จักออกไปทำงานรู้จักสู้แล้วก็งานการที่ Wilaiguyเฮ็ดมันเป็นงานที่ทำความสะอาดเนาะมัน ฟังเบิ่งทำความสะอาดใครๆก็ทำได้แต่มันบ่แม่นค่ะมันต้องทำให้สะอาดบางคนจะไปเช็ดโน่นๆนิดๆน่ะมันก็ทำได้กันทุกคนแต่จะเฮ็ดให้ดูดีเฮ็ดให้สะอาดมันง่ายบ่ง่ายค่ะง่ายสำหรับเฮาแต่บางเทื่อเฮาต้องไปสอนคนน่ะมันยากเพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะทำเป็นเขาก็เฮ็ดได้อยู่ในเฮือนเขาก็คิดว่าตัวเองทำได้แต่การไปเฮ็ดงานน่ะเจ้าอาจจะลงหน้าลงหลังเพราะความที่ว่ามันเป็นงานที่เร่งค่ะนั่นแหละมันเครียดมาหลายแต่สำหรับ Wilaiguyรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่า Wilaiguyผ่านจุดๆนี้ที่เฮาสู้มาที่เฮารู้สึกว่าโดนตำหนิโดนหนุนโดนนี่โดนด่าสารพัดเฮ็ดงานเฮาต้องพยายามเฮ็ดให้มันแบบว่า ถูกต้องแล้วเฮาก็จะบ่ถูกเขาด่าจังซี่นะมันเครียดในจักหน่อยมันก็เครียดแต่ว่าคัน Wilaiguyผ่านจุดนี้ไปได้มันก็สิสบายคือทุกสิ่งทุกอย่างแหละค่ะคือปัญหาทุกๆเรื่องมันก็คือกุญแจเนาะมันมีแม่กุญแจมันก็ต้องมีลูกกุญแจเพื่อจะไขแม่นบ่คะมันบ่มีไผราบรื่นชีวิตราบรื่นไปทุกคนทุกคนมันมีปัญหามันมีเขาเรียกว่าหยัง มันบ่แม่นบางคนนี่โชคดีโชคดีวาสนาของแต่ละคนบ่คือกันเนาะบางคนเกิดมาก็เกิดมากองเงินกองทองประมาณนั้นแต่บางคนถ้าเกิดมาด้วยที่ Wilaiguyอย่างเช่น Wilaiguyก็มีหลายแต่บางคนที่เกิดมาแล้วก็อย่างเช่น Wilaiguyแต่บ่ยอมปรับเปลี่ยนตัวเองมีมือมีเท้ามีตีนจะยืนตอนไหนลุกขึ้นยืนรีบลุกขึ้นยืนเฮาก็ยืนได้ไวแต่ถ้าสมมุติว่าเฮา ยืนช้า เยอะแบบเชื่องช้าอายุก็มากขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะอายุมัน มันเว้าถึงว่าเดี๋ยวเว้าไปเว้ามาสิว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขมันบ่แม่นดอกค่ะคันเว้าถึงหน้าตามันก็อีกอย่างนึงแต่การทำงานเนาะค่ะเรี่ยวแรงมันต่างกันต่อให้เจ้าสิ ดูหน้าตาดีขนาดใดบางคนนะมันแฮงเฮาก็ต้องเสียแฮงเฮาก็ต้องหมดเฮามีโอกาส อันนี้คือเว้าสู่กันฟังในจุดที่แบบว่า ตัวเองเคยลำบากมาแล้วพยายามจะยืนขึ้นให้ได้นะคะทุกคนอันนี้ก็ยังบ่ทันได้ประสบความสำเร็จมันยังบ่ทันอยู่ในจุดที่เฮาแบบว่าฉันยืนได้แบบแข็งแล้วนะมันก็บ่แม่นแต่ยังอ่อนๆยังเปราะๆเปียกๆอยู่ค่ะประมาณนั้นแต่ว่า Wilaiguy ก็บ่ได้ยอมแพ้นะคะแล้วก็พยายามจะทำ YouTube เพื่อจะ อาจจะประสบความสำเร็จ ในภายภาคหน้าอาจจะได้ขายของนู่นแหละคือจุดประสงค์เนาะค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าก็บ่ได้ก็บ่เป็นหยังมันเป็นงานอดิเรกของเฮาเป็นงานที่ว่าเฮ็ดให้เฮาคลายเครียดบ้างเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่านี่นะคันเฮาเบื่อขึ้นมาจับกล้องขึ้นมามานั่งเว้าบ่มีไผเป็นไปเทื่อแรกดอกค่ะบางคนจะบอกว่าโอ้เป็นหยังคือบ่เฮ็ดแนวนั้นคือบ่เฮ็ดแนวนี้ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะลองทำดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงกว่าแล้วมานั่งเนาะการที่ว่า Wilaiguy ไปทำงานกลับมาทำงานบ้านนู่นนี่นั่นจำเจอยู่จังซี่มันก็อยู่วนเวียนอยู่จังซี่แหละค่ะค่ะมันบ่ได้คือเมืองไทยที่เฮาออกไปนั่นออกไปนี่มันเฮ็ดหยังอยู่ตลอดเวลาน่ะแต่ปานนั้นยังคนรู้สึกว่าไม่มีอะไรทำประมาณนั้นเนาะมันมีงานหลายมีงานสิ่งมันมีงานหลายๆอย่างบางคนจะบอกบ่มีหยังเฮ็ดบ่มีหยังเฮ็ด เจ้ามีโอกาสดีขนาดใดที่ Wilaiguy หรือว่าคนที่ว่าเป็นเมียฝรั่งคืออย่างเช่น Wilaiguy เนาะบางเทื่อก็อยากหยิบยื่นโอกาสนี้ให้ญาติพี่น้องเพื่อญาติพี่น้องจะไปต่อแบบว่าเขาเรียกว่าต่อยอดคือประมาณว่าเฮาขายของบ่อยากเฮ็ดขายของกับคงกับข้าวประมาณนี้ที่เฮาสามารถซอยได้1,000 2,000 2,000 3,000ประมาณนั้นอยากเฮ็ดบ่เฮาก็จะลงทุนซอยในจุดนี้ประมาณนี้นะคะเฮ็ดไปขายไปขยันไปพอได้กำไรมาก็เอาวนเวียนไปอยู่จังซั่นแม่นบ่คะ Wilaiguy บ่ได้โชคดีค่ะแนมบางเทื่อก็จะคิดว่าเนาะ คืออย่างเช่นเอ่ย Wilaiguy นี่แหละประมาณว่ามาเว้าว่าอยากให้ Wilaiguy การันตีในการทำมาอยู่นี่เพื่อสิได้ทำงานจะบอกว่าตัวเองสามารถอันนี้คือบ่อยากเอาเรื่องจังซี่ มาเว้าหลายนะคะเพราะมันเป็นส่วนของเอ่ยแต่ว่าบางเทื่อ Wilaiguy รู้สึกว่า คันเวลาตัวเองที่มีโอกาสตัวเองก็เฮ็ดโอกาส ตัวเองอยู่ไสมันบ่ได้ม่วนดอกค่ะคันเฮาบ่ลุกขึ้นมาแล้วก็ขยันสิอยู่ไสมันก็คือเก่าถ้าสมมุติว่ามันบ่ได้ว่ามาอยู่นี่แล้วเจ้าบ่เคยมาเห็นเจ้าบ่เคยมาอยู่เจ้าบ่เคยมาเฮ็ดงานเจ้าแนมเบิ่งว่าข่อยเฮ็ดงานเจ้าคิดว่าคือสิสบายเนาะคือสิได้เงินง่ายๆมันบ่แม่นค่ะจะบอกว่างานของ Wilaiguy เป็นงานที่เร่งคันเจ้าคิดว่าข่อยเฮ็ดสู้บ่ได้แล้วเจ้าคือสิเก่งกว่านั้น มีค่ะญาติพี่น้อง Wilaiguy เก่งๆนะคะแต่บอกถึงว่า อย่างเช่น Wilaiguyเฮ็ดอยู่นี่ Wilaiguyเฮ็ดงานบางเทื่อก็เฮ็ดหลายมื้อบางเทื่อก็บ่ได้เฮ็ดหลายมื้อแต่งานเฮาต้องเฮ็ดหลายหลายกว่าคนอื่นเพราะเฮาเป็นหัวหน้าเนาะประมาณนั้นแต่กับการที่ว่า เฮ็ดน้อยบ่ Wilaiguyบ่ได้เฮ็ดน้อยนะคะใส่กลับมา Wilaiguyต้องมาเฮ็ดงานบงงานบ้านนู่นนี่นั่นสารพัดอีก บอกว่า มันก็เป็นหน้าที่แหละ เป็นหน้าที่เฮาที่เฮาต้องเฮ็ดเนาะงานบ้าน บ่อยากให้บ้านสกปรกประมาณนั้นเฮาก็ต้องเฮ็ดบางคนที่เขาทนได้เขาอยู่ได้แบบ สกปรกแบบรกๆเขาก็อยู่ได้เขาก็มีแบบนั้นแต่ว่าเฮาอยู่บ่เป็นค่ะเฮาก็ต้องกลับมาเฮาก็ต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ คันเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดเรือนเฮาสะอาดแล้วเฮาสบายหูสบายตาเฮาก็ สบายใจค่ะ แถมอากาศดีๆแบบนี้แนมไปทางใดก็สดชื่น แบบนั้นน่ะ กรอบๆบักหุ่งนี่ Wilaiguyก็เว้าไปเรื่อยนะคะในช่วงนี้เนาะตั้งแต่ มันแม่นอยู่บางเทื่อเฮาคิดว่าเฮาโชคดีเฮามีโอกาสได้มาอยู่จุดๆนี้ พอโอกาสเฮามีโอกาสเฮาก็ต้องสู้ อย่าทำโอกาสนี้ให้มันเสียเปล่า ไปทำงานใดก็ไปทำงานค่ะ เพราะถ้าเฮายืนขึ้นได้เร็วเราก็ ยืนได้แข็งแรงไวประมาณนั้นเนาะ อยากกลับบ้านค่ะทุกคน ประมาณคิดว่าประมาณเดือนธันวาอาจจะได้กลับ ตอนนี้ก็หาเงินไปก่อนค่ะ สิ่งสำคัญนั่นแหละ Wilaiguyพยายามเฮ็ดงงเฮ็ดงาน Wilaiguyนี่วางแผนหยังไว้ หลายค่ะทุกคนต้องมีความฝันเนาะค่ะ Wilaiguyบ่แม่นว่า เพื่อตัวเองอย่างเดียว เพื่อพ่อเพื่อแม่ เฮ็ดงานบ่ได้แล้ว Wilaiguyก็จะได้ดูแลเพิ่นจั่งซี้นะคะ เวลาแนมเบิ่งคนอื่นเขาเว้าถึงว่าพ่อแม่เวลาที่เฮามีโอกาสเฮาก็พยายามเฮ็ดให้เพิ่น แต่ตอนนี้ Wilaiguyก็เริ่มจะ ใกล้จะโอเคแน่คือ Wilaiguyซอยให้เพิ่นได้อยู่สบายมันก็อยู่ในจุดๆหนึ่งแล้วที่ Wilaiguyโล่งใจแล้วต่อไปก็ เฮ็ดบ้านเจ้าของ บ่ได้เป็นบ้านที่หลังใหญ่แต่เฮาสามารถอยู่ได้สบายประมาณนั้น เสร็จแล้วก็จะดูแลพ่อแม่ พยายามจะโอนเงินไปให้เพิ่นซื้อกินซื้ออยากบ่อึดนะคะ กับข้าวในแต่ละเดือนแต่ละมื้อ อยากกินหยังก็ให้เพิ่นซื้อกินแบบนั้นแหละ ทีแรกก็ยังบ่ทันได้อิหยังประมาณนี้ พอตอนนี้ก็พยายามเฮ็ดงานอีก คันรู้สึกว่างานน้อยลงก็จะพยายามเพิ่มงานขึ้นมาอีก เฮาเหนื่อย เหนื่อยเทื่อเดียวค่ะ บ่ต้องไปเหนื่อยหลายเทื่อ อย่าคิดอย่ากลัวว่าตัวเอง โอ้ย จะเหนื่อย จะเหนื่อย บ่ได้ย้านค่ะ คันคิดได้แต่กี้ก็คือสิรวยแล้วค่ะทุกคน แต่คิดช้าไม่เป็นไรนะคะ คิดช้าบ่เป็นหยัง ดีกว่าเฮาคิดบ่ได้ สมัยแต่กี้ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เฮาเคยสบาย เฮาเคยหยัง แต่ว่ามันเป็นแค่เป็นอดีต เฮาก็ได้เป็นบทเรียน เอามาเป็นบทเรียน บ่ว่าไผก็ซ่างที่มีโอกาส เรามีมือมีเท้า เฮาเฮ็ดไปโลด ขายของขายของ เฮ็ดกับของกับข้าว บางเทื่อเฮาแนมบ่เห็น เฮาก็ลองสังเกต เฮาต้องแนมคนอื่นที่เขาสามารถเฮ็ดได้น่ะ คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้ เฮาต้องแนมรอบโตเฮา แนมว่ารอบโตเฮาเขาเฮ็ดอิหยังแหน่ เขาขายอิหยังแหน่ ศึกษา ศึกษารอบข้าง นั่งเบิ่ง นั่งศึกษาไปจั่งซี้นะคะ แต่ละมื้อ Wilaiguyก็นั่งคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะเฮ็ดหยังน้อ จะขายหยังน้อดี นู่นนี่นั่นนะคะ คันไปอยู่เมืองไทย Wilaiguyสิเฮ็ดหยังดี บ่ได้ว่าสิไปอยู่เลยนะคะ แต่ก็จะไปๆมาๆเอาประมาณนั้นนะคะ อยากหาหยังตัวเองเฮ็ด เพราะการไปเป็นลูกน้องเขาบ่มีหยัง บ่มีสบายดอกค่ะ แต่มันก็คือประสบการณ์เฮาเนาะ คันเฮาสามารถเป็นลูกน้องของคนได้ แล้วก็ผ่านจุดนั้นมาได้ เฮาก็จะเก่งค่ะ บ่ได้สอนไผดอก เว้าสู่กันฟังซื่อๆนะคะ เพราะคนเก่งๆเขาหลายค่ะ คนเก่งๆเขาเยอะ แต่เฮามันเป็นเพิ่ง เขาเรียกว่าหยัง เพิ่งคิดได้ประมาณนั้นนะคะ <laughs> เพิ่งคิดได้ แต่คนเก่งๆเขาน่ะหลาย เขาผ่านมาหลาย เขาจนยืนได้แข็งแล้ว แต่ Wilaiguyน่ะ เพิ่งจะลุกขึ้นยืนประมาณนั้นแหละ แล้วก็เห็นความสามารถ บ่ได้ถึงสามารถนะคะ เห็นว่าตัวเองอดทนได้ประมาณนั้น แล้วก็ผ่านจุดในจุดที่แย่มากที่สุด ก็เลยอยากมาเว้าสู่กันฟังว่า เออเนาะ ทุกคนทำได้ เราก็ต้องทำได้ เฮาบ่ต้องไปรวย รวยมาก แต่เฮาสามารถยืนได้โดยไม่ลำบากประมาณนี้นะคะ ก็อยากมาเป็นแรงบันดาลใจ คันไผที่คิดว่า ตัวเองบ่มีหนทาง ตัวเองยังท้อ Wilaiguyพยายามนะคะ เวลา Wilaiguyอยู่ในจุดที่แย่ Wilaiguyก็จะพยายามจะสู้ผ่านมัน ทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ บ่มื้อหนึ่งก็สองมื้อ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถ้าเฮาพยายามแก้ปัญหา ถ้าเฮาบ่ยอมแก้ปัญหา ปัญหาน่ะมันก็อยู่เก่าๆ มันก็บ่มีอิหยังดีประมาณนี้นะคะ เฮาก็เลยคิดว่า เออ เฮาแย่ เฮา แล้วก็อย่าพยายามสร้างปัญหา เฮ็ดอิหยังตามกำลังตัวเอง อย่าเฮ็ดเกินกำลัง อู้ หลายเด้นี่ ตำหลายมากเลยค่ะนี่ แบ่งไว้บ่ บ่มีเส้นขนมจีนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้เนาะ เดี๋ยว Wilaiguyสิมากินส้มตำนำค่ะทุกคน ฟังเบิ่ง กรอบ กรอบมาก สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย